วิวัฒนาการความบ้าคลั่ง ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ช่วยด้วย ตวนเฟิ่ง ซินเย่ ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย พี่ นั่นมันคุณหวง นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ตอนนั้นซินเย่เปิดประตูให้คุณหวงเข้ามา และก็มีซอมบี้เข้ามาด้วย และตอนนั้นที่ฉันกลัวและวิ่งหนีไปโดยทิ้งเธอไว้ และมันกำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย เร็ว เร็ว เปิดประตูเร็วเร็ว ซินเย่ คุณหวง คุณไม่เป็นไรใช่ไหม คุณเข้ามาสิ คุณหวง อ้าย อ้าย พี่ชาย ขอบคุณพี่ฉิง เฮ้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เรามีภารกิจสำคัญรออยู่นะ คุณรู้จักผมมานาน อย่างน้อยคุณก็น่าจะเข้าใจว่าผมเป็นแบบนี้มานานแล้ว ฮ่าฮ่า นั่นก็จริง นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ฉันยังไม่เคยเห็นเขาหัวเราะเลย ไม่เป็นไร เราเป็นทีมที่อยู่แนวหลัง เราค่อนข้างปลอดภัย เพราะซอมบี้ระดับสูงได้ถูกกำจัดโดยทีมที่อยู่แนวหน้าแล้ว ฉันหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ วิ่ง ซอมบี้ระดับสูง3ตัวปรากฏขึ้นที่ด้านหลังแล้ว วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะวิ่งได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมซอมบี้ระดับสูงมาอยู่ที่นี่ได้ ทีมแนวหน้ามันทำอะไรกันอยู่ พวกเราถูกซุมโจมตี ต่อสู้ต่อไป การต่อสู้ครั้งนี้สำคัญมาก เราไม่สามารถแพ้ได้ ทีมหลังโฟกัสที่การป้องกันซอมบี้ ซื้อเวลาให้ทีมอื่นๆหลบหนี อ้าย เราจะป้องกันมันได้ไง พี่ฉิง ทำไมคุณยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมไม่มาช่วยพวกเรา คุณพูดอะไรนะ เฮ้ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ พี่ พี่ อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ นี่คือความรู้สึกที่ถูกทิ้งเหรอ ฉันพอแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันเห็น นี่คือความสิ้นหวังของซินเย่ที่ถูกฉันวิ่งหนีเหรอ ซินเย่ ปิดตา ตั้งแต่ฉันได้โอกาสกลับมาอีก ฉันจะไม่ปล่อยให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ขึ้นอีก นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ชดใช้ความผิดพลาดของฉัน อ้า พี่ชายเกิดอะไรขึ้นกับคุณหวงหรอ เขากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ไม่ต้องห่วงพี่จะไม่ให้เขาทำร้ายเธอ ซินเย่อยู่เฉยๆ อ้อ ฉันหิว หลับตา ฉันหิว นี่คือซอมบี้ระยะแรกที่ปรากฏขึ้นในวันสิ้น ซอมบี้ระยะแรกจะไม่มีสติปัญญา มีแต่สัญชาตญาณในการกินเท่านั้น สำหรับฉันมันเหมือนกับครึ่งวันก่อนฉันได้ต่อสู้กับซอมบี้ระดับสูงมา แม้ร่างกายฉันจะไม่เหมือนเดิมแต่ประสบการณ์ที่ได้ต่อสู้มาของฉันก็เพียงพอที่จะฆ่าซอมบี้ในระยะแรก พี่ชาย พอแค่นี้เถอะพี่ หยุดเถอะนะ ไม่ต้องกังวลนะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว น่ากลัวจัง พี่ชาย มันน่ากลัวมาก มันเกิดอะไรขึ้น เราจะทำอะไรต่อดี ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะปกป้องเธอเอง ฆ่าซอมบี้ได้รับคะแนนวิวัฒนาการ3 พอยต์ มีการใช้คะแนนวิวัฒนาการเพื่อเปิดการใช้งานระบบ นั่นใคร พี่ชาย เกิดอะไรขึ้นหรอ พี่ได้ยินเสียงจากที่ไหนไม่รู้ เสียง หนูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เกิดอะไรขึ้น พี่ชาย พี่สบายดีไหม พี่ชาย เกิดอะไรขึ้น และที่นี่ที่ไหน วิหาร นั่นคือ มีข้อความมากมายไหลเข้ามาในหัว สมองของฉันจะระเบิดอยู่แล้ว เปิดใช้งานระบบวิวัฒนาการ เริ่มต้นกระบวนการรับรู้
กำลังจับคู่
อ้อ มันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
จับคู่ยีนเสร็จสิ้น กำลังสร้างยีนขึ้นมาใหม่ ทำการบันทึกลงในระบบ กระบวนการจับคู่ยีนเสร็จสมบูรณ์ กระบวนการสร้างเสร็จสมบูรณ์
รู้สึกว่าร่างกายของเราจะเต็มไปด้วยพลังนะ จากที่ฉันรู้มาจากข้อความที่เข้ามาในหัว สิ่งนี้เรียกว่าต้นไม้วิวัฒนาการ มันช่วยปรับปรุงและพัฒนายีนของฉัน จู่ๆก็รู้สึกเหมือนกำลังเชื่อมต่อกับต้นไม้วิวัฒนาการ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าระบบสินะ และมันเหมือนจะถูกควบคุมโดยต้นไม้วิวัฒนาการ ในการวิวัฒนาการต่อไปเราต้องจ่ายด้วยแต้มวิวัฒนาการ และแต้มวิวัฒนาการฉันก็หาได้จากการฆ่าซอมบี้ ฉันสามารถเลือกที่จะเสริมความแข็งแกร่ง ทักษะการต่อสู้ ทักษะการเอาชีวิตรอด ทักษะการตรวจจับ และอื่นๆได้
ความแข็งแกร่งเลเวล1ความเร็วเลเวล1การตรวจจับเลเวล1พลังจิตเลเวล1
เริ่มต้นระบบวิวัฒนาการ ใช้คะแนนวิวัฒนาการไป1 พอยต์ คงเหลือแต้มวิวัฒนาการ2 คุณต้องการใช้คะแนนหรือไม่ ใช้ ในวันสิ้นโลกแบบนี้ การสร้างความแข็งแกร่งจะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของเราได้
คะแนนวิวัฒนาการเหลืออยู่2เลือก แอททริบิวเพื่ออัปเกรด ความแข็งแกร่ง ความเร็ว การตรวจจับ พลังจิต
แม้เราจะมีประสบการณ์ แต่ร่างกายก็ยังคงอ่อนแอเกินไป การอัปเกรดความแข็งแกร่งน่าจะสำคัญที่สุดสินะ
คุณจะอัปเกรดความแข็งแกร่งหรือไม่ ใช้2 พอยต์วิวัฒนาการ เพิ่มความแข็งแกร่ง ใช้คะแนนวิวัฒนาการ2 พอยต์ คะแนนวิวัฒนาการคงเหลือ0
ฉันรู้สึกว่ามีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก การแลกคะแนนเสร็จสิ้นระบบกำลังปิด ตอนนี้ฉันได้ความช่วยเหลือจากต้นไม้วิวัฒนาการแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้โศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นอีก ฉันจะปกป้องน้องสาวของฉันเอง ซินเย่ พี่ทำให้เธอตื่นหรอ พี่ ในที่สุดพี่ก็ตื่น พี่ทำให้หนูกลัวนะ จู่ๆพี่ก็เป็นลมไป พี่คิดว่าพี่คงเหนื่อยเกินไป ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก พี่จะอยู่เคียงข้างเธอและปกป้องเธอเอง ไม่ต้องห่วงพี่จะไม่ทิ้งเธอแน่นอน พี่ เพื่อความปลอดภัยของซินเย่ ฉันต้องลองไปดูสถานที่รอบๆ ต้องไปจัดการศพของคุณหวง ไม่งั้นมันจะดึงดูดซอมบี้มานี่แน่ จบไปแล้วนะครับ เรื่องนี้สนุกไหมครับ ก็ถ้าอยากให้ทำต่อก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ